นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับที่ จัดให้มีกิจกรรม ดีๆในวันนี้นะครับและขอให้กิจกรรม ดีๆแบบนี้อยู่คู่กับจังหวัดตลอดไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรไว้เป็นอย่างสูงค่ะ
ลำดับต่อไปเป็น
ว่า
ขออนุญาตครับขออนุญาตมองกล้องครับท่านครับพร้อมครับท่านครับ
จะมีการประมูลนะคะทุเรียนพันธุ์สีทองเพื่อมอบให้กับทางเหล่ากาชาดนะคะทุกปีนะคะ
ทุกปีนะคะ
ค่ะก็วันนี้คุณณัฐพลมาแต้มค่ะจะมอบกระเช้านะคะเพื่อเป็นการขอบคุณให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ และนะคะก็จะให้ท่านได้ชิมนะคะ
เชิญคุณเอด้านนี้ค่ะ
อ่าและ
ค่ะไปดู
น้องศิวพรมาแต้มนะคะจะเป็นผู้มอบให้ท่านเกษตรจังหวัดสีทองตาพันสีทองนะคะพี่รัฐ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ได้รับการสนับสนุนนะคะจากครอบครัวที่อบอุ่นน่า
ท่านเกษตรจังหวัดแล้วก็เจ้าของสวนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปเราจะขอถ่ายภาพหมู่ร่วมกันขอเชิญท่านผู้ว่ายังคงอยู่บริเวณหน้า สังกัดจังหวัดชุมพรนะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
จังหวัดชุมพร เกษตรอำเภอทุกท่านค่ะและลำดับที่สี่นะคะก็จะเป็นครอบครัวของสวนทุเรียนพันธุ์สีทองทุกท่านนะคะก็จะมีสี่ลำดับนะคะที่จะได้เก็บภาพความน่ารักนะคะแล้วก็
ค่ะเป็นภาพความ
คุณกระทิงเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะชุดต่อไป
ค่ะพี่รัตน์และก็จะขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เก็บภาพอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะที่
ในสวนนะคะนะคะเป็นกุศลเลยนะคะที่จะเกิดขึ้นในทุกๆปี
ในสวนของเรา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อจากนี้ไปนะคะ
ค่ะ ค่ะชุดถัดไปนะคะขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
เราอุดมสมบูรณ์ทุกคนนะคะ
แล้วก็ผลผลิตดี
ยิ้มยิ้มกว้างๆเลยนะคะวันนี้
เรียบร้อยครับชุดต่อ
เป็นได้มีโอกาสมาพบปะกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันวันนี้มีวันเดียวนะคะที่เป็นวัน
ค่ะ
ครับผม
อ๋อครับ
ท่านสสสันก็เลยจะเข้ามาด้วย
ตรงไหนดี ตรงไหนดี ไม่อย่าเข้าใกล้ไฟมันจะไม่มีมิติ เออ
โอเค
มานี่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  มานี่ มานี่
ขออนุญาตถอยหลังครับขออนุญาตถอยหลัง
มามา มาเออ
เก็บภาพได้หมดแล้ว
มา
โอเคครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ของสวนนี้และของทุกท่านที่มาเยือนนะคะ
ตอนแรกว่าจะทำแต่ปีแล้วดีที่ไม่ตัดสินใจไม่ทำลง
ค่ะ ปีนี้เราจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะ
ยางขุดบ่อไปแล้วแต่สุดท้ายสงสัยเดี๋ยวปลูก
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ต้นทุเรียนพันธุ์สีทอง
ปลูกปาล์ม
เป็นไงบ้างคะ
ของสวนทุเรียนพันธุ์สีทองค่ะ
อ่าสีทองอารามเลยไหมคะอ่า
ค่ะขอเชิญท่านผู้ว่า
มี
ค่ะชุดแรกจะให้ท่านผู้ว่ากับท่านนายกเหล่ากาชาดท่านประจำตรงที่ตักก่อนนะคะ
การปฐมฤกษ์นะคะในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีลักษณะใบนะคะก็จะมีทั้ง
แล้วก็มา
แล้วก็บานอย่างนี้
บานโน้นครับ
บานอย่างนี้
ส่วน
แล้วก็มา
แล้วก็เป็นอย่างแย้ค่ะ
ของ
อย่างนั้นอ่ะ
ทางแย้ครับ
ของเรานะคะซึ่งแปลงนี้นะคะเป็น
แล้วก็มาเป็นลูกอย่างนี้ครับ
อ๋อหมายถึงอย่างนี้แล้วไปนู่น
แปลงที่ ขยายพันธุ์มานะ
ครับ แล้ว
อ๋อแล้วถึงจะ
คะต้น
ก็มานี้
เป็นอย่างนี้
ครับ
พันธุ์ต้นแม่นะคะอยู่ที่ตำบลทับ
เปล่าเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปแล้วผมไม่รู้ไง
โดยน้องหนึ่งนะคะผู้ช่ำชองในการขยายพันธุ์ค่ะ
โอ้ไม่เคยเห็นเลย
ทองมาตั้งแต่
ลักษณะนะคะก็จะเป็นสี
ตั้งแต่ดอกเลย
เนี่ยตั้งแต่เกิด
ทอง
ตั้งแต่ใบเลยนะ
อะพูดไงเออ
ระยะของ
เนี่ยใบ เอ่อใบ
เนื้อเยื่อตอนที่เสียบยอดมีการ
ดอก
ครับผม
ผลิตที่ลดต้นทุนการผลิตได้ใช้
แล้วแล้วต้นหนึ่งมันเป็นหลายลูกไหม
การสาลูกก็ประมาณสามถึงสี่กิโลนะคะ
หนึ่งลูกก็ประมาณสามถึงสี่ กิโลนะคะ
ซึ่งเราต้องช่วยกันอุดหนุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะสงสัยในรสชาติว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างอ๋อ
ใช่แต่น้องปอคะทุเรียนแบบนี้เขาบอกว่าคนซื้อจะไม่ได้ทานคนทานจะไม่ได้ซื้อ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะได้กล่าวความรู้สึกนะคะในส่วนของวันนี้เรามาถึงในส่วนของสวนทุเรียนพันธุ์สีทองแล้วค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเทียน
ทองผลจริงนะครับ ทีนี้ด้วยความ ต้องเรียกว่าด้วยความตื่นตาตื่นใจนะครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก นะครับถ้าท่านเห็นจากภาพนะครับตั้งแต่ใบนะฮะตั้งแต่ใบเนี่ยเป็นสีทองนะครับ ออกดอกนะทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นระยะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะไข่ทุเรียนสีทองของชุมพรเป็นหนึ่งเดียว ในชุมพรและหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ ที่ยืนยันได้แบบนี้เพราะว่าเราจดทะเบียนตาม กฎหมายว่าด้วยพันธุ์พืชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เลขทะเบียนเลขสวยด้วย สองสองสองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนึ่งเดียวในชุมพรและหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ
พรของเราค่ะและในลำดับนี้นะคะก็ได้เริ่มดีแล้วนะคะวันนี้ท่านผู้เมืองนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมค่ะ อ่าเดี๋ยวเรานะคะจะ
แต่ช่างภาพเขาจะให้ผมโพสท่าก่อน
วัตถุประสงค์ของกิจกรรมเรานะคะเพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนพันธุ์สีทองนะคะพันธุ์ใหม่
อ้าวสวัสดีครับนายก
นี่ลูกชาย
ของจังหวัดชุมพรของเรานะคะ
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายภาพนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกร่วมกับทางท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะสักหนึ่งภาพค่ะ
มองกล้องนะครับท่านมองกล้องมองกล้อง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ก่อนนะครับ
อะอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
นาย
พอร์ตค่ะ
อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
ซึ่งท่านก็จะได้ร่วมให้เกียรตินะคะถ่ายภาพ
มองกล้องทุกคนมองกล้องนะครับกล้องฝั่งนี้ครับมองกล้องนะครับ
กับทุเรียน
สวยครับสวย
พันธุ์สีทองของเราซึ่งให้ผลผลิตนะคะในแปลงนี้ค่ะแปลงของตำบลขุนกระทิง
ฝั่งนู้นนะครับท่าน
อะไรนะครับ
ฝั่งนู้นนะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็กำลัง
ไอ้นี่
มีผลผลิตที่ทยอยตอนนี้นะคะอยู่ในระยะหัวกำไรนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
ตัดขอฝั่งนี้นะครับ ขอขอให้ตัดของฝั่งนี้นะครับให้สัญญานะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องยืนยืนขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เวลา
เชือกประคอง
มีดฝั่งไหนครับ
ใส่ถุง
บังไม่ไม่ไม่เขาตัดเชือกก่อนไม่ตัดตัดเชือกทั้งหมดเลยครับตัดด้านนี้นะครับ
ฮะ อ๋อด้านนี้เหรออ้าว
ตัดเชือกก่อนครับ
ตะกี้ผิดไปแล้วอ่ะ ตะกี้ผิดไปแล้วอ่ะ
ไม่ตัดตัดเชือกก่อนครับ ตัดเชือก
อ๋อต้องอย่างนี้เหรอเออถึงว่า
โอเคครับ
ตัดเชือกก่อนนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออหนึ่งด้าน
อ่า
เดี๋ยวถ่ายรูป
นี่กันนะ
อ่าได้
ถูกพันนี่ถูกไหมเนี่ย
ได้
ถูก ตะกี้ไม่ถูก
นะครับอ่าตัดเชือก
อันนี้เราตัดเชือกกันก่อนนะคะ อันนี้เรามีหลาย step นะคะเพื่อ
ด้านนี้ ครบยังเชือก
อ่าเลยยังอีกเส้นเส้นนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาให้สัญญาณ
ให้สัญญาณนับ
นะคะ
แล้ว
โอเคนะครับได้เนาะ
อยากให้คุณเอตะแคงหันหน้ามาทางนี้ท่านนายกเราเอียงหน้าค่ะแต่ว่าเรา
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
สั่นนิดนึงนะคะ
อ่ะ
อ้าวร่วม กิจกรรมการตัดทุเรียนพันธุ์สีทองของเราในวันนี้นะคะ
ผู้ว่าครับ
ได้ค่ะ ต้นลงมาแล้วนะคะ
ด้วยส่งพลังใจให้ท่านเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
เป็นผลผลิตนะคะตอนนี้
ได้ได้ได้
ในมือของท่านพ่อเมืองของเราแล้วนะคะ โดยราคาประมูลในวันนี้นะคะคิดว่าน่าจะสูงกว่าลูกที่หนึ่งนะคะเพราะเรามีด้วยกันสองลูกค่ะ
ครับขออนุญาตมองกล้องครับ
อยากให้ท่านมายืนด้วย
ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ ในลำดับต่อจากนี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ถ่ายภาพร่วมกับทุเรียน พันธุ์สีทองนะคะซึ่งตอนนี้ได้ทำการเก็บเกี่ยวลงมาเรียบร้อย
เป็นทุเรียนที่
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับข้างหลัง
มงคลนะคะ
ครับเจอเลยครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านนายกเหล่ากาชาด
อาพี่ครับ
อย่างภาพที่เราเห็น นะครับ
แล้วท่านคะแล้วเขาทำกิจกรรมโดยการที่นำทุเรียนเหล่านี้ไปประมูลเพื่อจะสนับสนุนและก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการสาธารณประโยชน์
ครับ อันนี้เป็นเป็นความตั้งใจ เป็นความตั้งใจของเจ้าของสวนเลยตั้งแต่แรก แล้วเราชุมพรเพื่อนำไป ใช้ในกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสังคมสงเคราะห์ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้ที่มีความทุกข์ยากลำบากนะครับเราจะก้าวไปด้วยกันครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะเราทีมกันท่านนายกขาเป็นไงวันนี้ได้เห็นทุเรียนแล้วก็
ปลื้มใจมากค่ะตื่นตาตื่นใจดีใจมากค่ะ ดีใจเจ้าของสวน มีแบบใจใจบุญนะคะใจบุญเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้มอบให้กับ
เรา
กาชาดด้วย แล้วท่าน
ใช่ค่ะใช่
ในฐานะที่เป็นนายกเรา
ก็ไปช่วยคนค่ะ ไปช่วยคนที่นี่คนชุมพรค่ะ ภูมิใจ
มีบุญที่จะร่วมทำบุญกับทาง สำนักงานเหล่ากาชาดชุมพรและดีใจกับท่านผู้ว่า
ท่านมาใหม่แต่ว่าส่งเสริมแล้ววิท่านไม่ต้องห่วงมีการ search มีการศึกษาดูงานแล้วว่าอันนี้สวยงามมาก
ท่านผู้ว่าขยัน
ขยันค่ะ
ครับ
อ้าว มาจากปอพมาทุกอย่างทำหมดเลย แล้วดูแล
ครับผม
พัฒนาเต็มที่ค่ะ
ครับผมท่านนายกคุณกระทิง
ค่ะ อ้าวอ้าวท่านนายก
เออครับ
ครับก็ในฐานะที่เป็นนายกเทศบาลตำบลขุนกระทิงนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งทางครอบครัวมาแต้มก็เป็นเป็นญาติกันครับนามสกุลเดียวกันนะครับ
โอ้
ก็มีความภูมิใจครับที่ตำบลขุนกระทิงเรานะครับ ได้มีชื่อเสียงนะครับโด่งดังไปนะครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งเลยนะครับ ในจังหวัดชุมพรที่ทำรายได้มหาศาลให้กับชาวสวนเกษตรกรนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็ทางพื้นที่ตำบลขุนกระทิงเองนะครับ ยินดีที่จะให้การสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าทางเจ้าของสวนเองนะครับ มีความต้องการหรือจะให้ช่วยทางเทศบาลช่วยผลักดันนะครับ ในด้านด้านด้านหนึ่งด้านใดนะครับ เทศบาลเราก็มีความยินดีครับที่จะช่วยผลักดันให้ ให้ชาวสวนเกษตรกรนะครับหันมาปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็เผื่อที่จะได้นำยอดจากที่สวนนี้นะครับ ไปต่อยอดแล้วก็ทำรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็ชาวจังหวัดชุมพรให้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาในอนาคตต่อไปครับ
ใครฉันมามองตอนแรกเผินๆนึกว่าอะไรนึกว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยมา
คุณหนึ่งและน้องเอของเรานะคะก็
สักภาพไหมคะ
นายกเดินไปนู่นแล้ว
ทำการเก็บเกี่ยวลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่มีอะป้ามีไปไหนอะป้ามีไม่เข้าไปอะป้าป้ามีไปไหนแล้วป้ามีนี่ป้าหายป้าเข้า
ปีหน้าฟ้าใหม่เรามีตัดทุเรียนทุกปีนะคะเชิญทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการประมูลทุเรียน
ได้ค่ะได้
พร้อมครับ
เดี๋ยวฝนติดไปหน่อยนะของใครเลยเนี่ยห้อยเชีย
ขออนุญาตนะครับ
โอเคครับ
พ่อพ่อพ่อ
ท่านพ่อเมืองครับวันนี้
นายกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
พ่อด้วย
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นความชุมพรนะครับที่ได้มีโอกาสมา ตัดทุเรียนพันธุ์สีทองนะครับเป็นทุเรียนสีทอง นะครับชื่อพันธุ์สีทองซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียว ในจังหวัดชุมพรและหนึ่งเดียวในประเทศไทย เราได้รับการรับรองจาก ตามกฎหมายว่าด้วยพันธุ์พืชนะครับได้รับการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแม้ว่าทุเรียนเนี่ยจะเป็น ผลไม้ที่ ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพร แต่ทุเรียนสีทองต้องถือว่าเป็นเอกลักษณ์และก็เป็นอัตลักษณ์ของชาวชุมพรครับ
งานประมูลในครั้ง
นะครับ เพื่อนำรายได้เข้าเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นเจตนาเป็นกุศลของเจ้าของสวนนะครับ ของคุณณัฐพล คุณศิวพรมาแต้มนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนทุเรียนพันธุ์สีทองแห่งนี้ครับ เป็นเจตนาของท่าน และเมื่อวานเนี่ย ได้มีการประมูล ลูกแรกไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มีผู้มีจิตศรัทธานะครับ ปิดการประมูลที่ สองหมื่น บาท และ มีจิตกุศลสมทบอีก สามหมื่น บาท รวมแล้ว ทุเรียนลูกแรก ห้าหมื่น บาทครับ
ท่านผู้ว่าคะเดี๋ยววันนี้คุณแม่เขาจะให้นะครับแม่หน่อยบอกว่าห้าหมื่นไม่ได้นะคะแม่บอกต้องมีเท่าไหร่นะคะแม่ เท่าไหร่นะคะ
อาจจะได้จบนะต้องประมูลนะ
อ่ะ
อ่ะลูกละแสนสองแสนจบนะ จบนะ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  จบนะ มอบเลยมอบเลยมอบเลย
ขอต้อนรับคุณนายแม่นะคะ
ถือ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 
โอ้ขนลุกเลยครับคุณแม่ ถือคุณแม่หน่อยถือคุณแม่หน่อย
อ่ะมอบเลยมอบเลย
โอ้
มอบเลยจบจะได้กลับ
ปรบมือดังๆให้กับคุณนายแม่ของเรานะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ เออพูดมากไม่ได้เจ็บเท้าค่ะ
สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะ
แม่แม่
วันนี้
ก็ท่านผู้ชมเห็นว่านี่
สวยทั้งอิ่มบุญเลยครับคุณแม่
นะคะน่ารักมาก
ขอให้ผ่านเราจะได้แจกอีก
นะคะ
ที่เป็นลูกบ้านของท่านผู้ว่านะคะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ว่ามีวาสนามีบุญและชาวชุมพรนี่มีวาสนาสูงมากที่ได้ท่านผู้ว่ามาช่วยมาเป็นพ่อเมืองแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดก็เป็นบุญวาสนาของพวกเราจริงๆวันนี้ณัฐวรรณก็เป็นบุญจริงๆนะคะกาชาดถ้ากาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดถ้าเฉพาะกาชาดเนี่ยณัฐวรรณลุยเต็มที่เลยค่ะแค่นี้นะคะจบค่ะ
สวยงามมากครับท่านผู้ชม
อิ่มบุญเลยครับคุณแม่อนุโมทนาบุญด้วยครับ
เดี๋ยวด้วยค่ะ ทุเรียนพันธุ์สีทองชุมพรนะคะ ทุกท่านเลยนะคะหนึ่งสองสามทุเรียนพันธุ์สีทองชุมพรเย้
ไปละ
ไปละ
ท่าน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 ตรัสว่าต่อไปชุมพรเนี่ยจะดังมากเลยนะคะแล้วในฐานะที่ณัฐวรรณเนี่ยก็เป็นลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่งผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬานะคะแล้วก็กาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนี่ยังน้อยไปนะคะเดี๋ยวยังกาชาดต่อแล้วเราไปช่วยอุดหนุนกันนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ
อุ้ยน่ารักมากคุณแม่น่ารักมากค่ะถึง
ซึ่งได้ร่วมกับทางสวนทุเรียนพันธุ์สีทองนะคะได้จัดกิจกรรม